น้องครับนะตอนนี้เรามาถึง topic ที่สิบห้าแล้วนะครับถ้าน้องคนไหนดู topic ที่สิบสี่มาก่อนหน้าเนี่ยนะครับ topic ที่สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นแนวโจทย์ประเภทพวกชุดลำดับของตัวเลขเรียงกันเหมือนกันแต่ว่าเป็นแนวประยุกต์ครับหมายความว่าเขาจะไม่ได้ให้ตัวเลขมาแต่เขาจะให้มาในเชิงของรูปอะไรครับรูปภาพถูกป่ะถ้าน้องเจอลักษณะรูปภาพแบบนี้จริงๆแล้วมันก็คือโจทย์ชุดของตัวเลขเรียงกันนั่นเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ความรู้หรือเทคนิคจาก topic ที่แล้ว topic ที่สิบสี่นะมาทำการแก้โจทย์ข้อนี้กันโอเคไหมอ่ะลองมาดูกันฮะเขาพูดว่าไงครับเขาบอกว่ารูปหกเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยมันเกิดจากการนำไม้ขีดมาต่อกันโอเคป่ะเขาบอกว่าจงหาจำนวนไม้ขีดทั้งหมดที่ใช้ในการสร้างรูปที่หนึ่งเลยครับหนึ่งร้อยอ่ะน้องสังเกตฮะอันนี้คือรูปที่หนึ่งใช่ไหมน้องสังเกตไหมว่ารูปที่หนึ่งเนี่ยใช้ไม้ขีดกี่อันนับกันฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจริงป่ะใช้ไม้ขีดทั้งหมดหกอันอ่ะงั้นพี่เขียนก่อนเนาะนะครับมันก็มาเป็นหกตรงนี้ตามนี้เห็นไหมโอเคไหมฮะต่อมาฮะรูปที่สองใช้ไม้ขีดกี่อันล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจริงไหมเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดทั้งหมดกี่อันฮะสิบเอ็ดอันจริงไหมอ่านะฮะงั้นพี่ก็เขียนตรงนี้สิบเอ็ดตามนี้เห็นไหมและดูครับรูปที่สามใช้ไม้ขีดกี่อันฮะน้องสังเกตไหมเมื่อกี้ตรงนี้เรานับได้เท่าไหร่แล้วสิบเอ็ดแล้วถูกป่ะงั้นพี่นับต่อเนาะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกจริงป่ะงั้นตรงนี้ก็ได้สิบหกนะเขาบอกว่ามันจะเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเอาไม้ขีดเนี่ยเรียงต่อกันไปเรื่อยๆเขาถามเราว่ารูปที่หนึ่งร้อยตรงนี้รูปที่หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะมีจำนวนไม้ขีดทั้งหมดเนี่ยจำนวนไม้ขีดทั้งหมดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมน้องฮะเมื่อน้องวิเคราะห์รูปเสร็จเนี่ยมันก็ออกมาเป็นชุดของตัวเลขเรียงละเรียงกันแล้วน้องก็แค่หาความสัมพันธ์ครับความสัมพันธ์จริงป่ะเออและถ้าน้องจำได้เห็นไหมหกไปสิบเอ็ดเนี่ยน้องบวกอะไรครับบวกห้าถูกป่ะแล้วก็สิบเอ็ดไปสิบหกเราก็บวกอะไรครับบวกห้าถูกป่ะแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะพี่มีทริคให้น้องถูกไหมตอนนี้ถ้าน้องสนใจอ่ะรูปที่ n อ่ะพี่เขียนอย่างนี้นะรูปที่ n โอเคไหมรูปที่ n มันจะเท่ากับอะไรฮะน้องคะตรงนี้ของเราบวกทีละห้าถูกป่ะพี่บอกว่าให้น้องเขียนเป็นกี่ n เลย ห้า n โอเคไหมเขียนเป็น ห้า n แล้วน้องก็แค่มองย้อนกลับไปครับแบบนี้ฮะอ่ะน้องคะถ้าพี่มองย้อนกลับตรงนี้ถ้าเรามองจากซ้ายไปขวาเราบวกห้าถูกไหมขวากลับไปซ้ายเราต้องลบเลยครับลบห้าจริงไหมถูกไหมและน้องช่วยพี่ครับหกลบห้าเราเหลือใครครับเหลือหนึ่งจริงไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเลขหนึ่งตรงนี้มาทำการบวกตรงนี้นั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นฮะถ้าน้องอยากจะหาจำนวนไม้ขีดทั้งหมดของรูปใดๆก็ตามเราจะใช้สูตรว่ารูปที่ n เท่ากับ ห้า n บวกหนึ่งฮะดังนั้นฮะเราต้องการรูปที่หนึ่งเลยครับหนึ่งร้อยถูกไหม เมื่อเราต้องการรูปที่หนึ่งร้อยน้องก็แค่เอาเป็นห้า คูณหนึ่งเลยครับหนึ่งร้อยแล้วก็บวกอะไรครับบวกหนึ่งฮะ ยากสุดคณิตศาสตร์คิดอะไรจ๊ะคิดเลขงั้นสุดท้ายเราจะตอบห้าร้อยเลยครับห้าร้อยหนึ่งนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นเราจะใช้จำนวนไม้ขีดทั้งหมดห้าร้อยหนึ่งอันนั่นเองฮะพี่เขียนด้วยเนาะห้าร้อยหนึ่งอันนั่นเองและนี่แหละครับคือแนวโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับโจทย์ชุดลำดับของตัวเลขเนาะแต่ว่าไม่ให้ตัวเลขมาแต่นำเสนอในเชิงของรูปภาพนั่นเองครับ